ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตลอดจนแฟนๆทาง YouTube ครับ ผมเอกแม่สายก็กลับมารับใช้ท่านอีกเหมือนเดิมนะครับ หลังจากวัดระฆังนะฮะ สมเด็จวัดระฆังก็ออกไปสองคลิปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นของหลวงกาลมัยนฤมิตนะครับ ก็ได้รับความนิยมนะฮะ แล้วก็มีแฟนรายการติดตามกันมาอย่างมากทีเดียวนะครับนะฮะ วันนี้ก็จะมาเสนอองค์ที่สามนะครับนะฮะ จากองค์ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็องค์ที่สองครับที่เราเสนอไปนะฮะ ก็เป็นพระที่สวยงามนะครับ ทำจากปูนขาวนะ ซึ่งนำมาเผานะฮะ แล้วก็จะมีมวลสารต่างๆที่จะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับวันนี้เราก็จะนำมาพูดกันในองค์ที่สามเลยนะฮะ องค์ที่สามนี้คุณหลีคิมนะครับ ท่านตั้งฉายาไว้ว่าเป็นองค์พิมพ์ใหญ่สุดนะครับนะฮะ องค์พิมพ์ใหญ่สุดนี่ก็จะเป็นองค์ที่มีเนื้อสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีความสวยงามเป็นอย่างมากทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีมวลสารประกอบที่เห็นได้ชัดก็ได้แก่อิฐแดงนะครับที่เห็นได้อย่างชัดเจนทีเดียวนะครับ อิฐแดงนี่ก็เป็นเม็ดๆนะครับ แล้วก็เป็นจุดๆก็มีนะฮะ ส่วนสีแดงอ่อนออกส้มๆหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นประกายนะครับ ซึมๆนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นจุดเหมือนกับอิฐแดงนะครับนะนอกจากนั้นแล้วเรายังมีสีเขียวด้วยนะครับ ที่เป็นก้อนๆสีเขียวบางๆเล็กๆนะครับ แต่ก้อนก็ไม่ใหญ่กว่าอิฐแดงนะฮะ แต่ก็มีมวลสารอื่นนะครับ ที่ผสมเข้ามาด้วยนะครับ ดังองค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สองนี่ก็มีเหมือนกันนะครับ มวลสารพิเศษเหล่านี้นะฮะ ถ้าหากว่าเราไปมองในแสงอาทิตย์นะครับ ที่มีแสงค่อนข้างจะจ้าจัดหน่อยนะครับ ก็จะเห็นเป็นประกายสีลุ้งนะฮะ แวววาวออกมาเลยทีเดียวนะครับ บางคลิปเขาก็บอกว่าบางองค์เนี่ยเห็นนะเป็นประกายสีลุ้งนะครับ สมเด็จที่จะให้ชมนี่ก็มีนะประกายสีลุ้งนะครับ ซึ่ง เป็นสมเด็จของ หลวงกาลมัยนฤมิตนะครับก็เป็นผู้สร้างแบบพิมพ์นะครับแล้วก็ให้พระจันโตเป็นผู้กดพิมพ์พร้อมทั้งอธิษฐานคาถาชินบัญชร นะครับ ความศรัทธาความศักดิ์สิทธิ์ย่อมเกิดขึ้นในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับแล้วแต่ผู้ที่จะนำไปใช้ นะฮะ คือว่าการสร้างพระของสมเด็จพระจันโตเนี่ยนะครับท่านก็ต้องพิจารณานะครับถึงวันที่จะสร้างนะฮะว่าวันไหนเป็นวันดีนะครับวันไหนเป็นวันที่ สามารถที่สร้างพระได้นะครับท่านก็ต้องดูฤกษ์ดูยามนะครับในการจัดสร้างพระที่เหมาะสมนะครับ ไม่ใช่ว่าวันเนาวันเน่าวันอะไรนี่เขาจะไม่สร้างกันนะครับก็จะสร้างในวันที่ดีวันที่ มีสุขนะครับหรือว่าวันมงคลเนี่ยนะท่านก็จะมาสร้างพระนะครับแต่ท่านก็จะสร้างไม่มากนะฮะท่านก็จะเอาปูนขาวที่หมักเอาไว้นะครับในไหเป็นหม้อเป็นอะไรเป็นกระมังก็มีนะฮะเป็น พลาสติกก็มีนะครับท่านก็หมักเอาไว้นะฮะ ท่านก็หยิบขึ้นมาแค่เพียงประมาณที่จะใช้ในการทำวันนี้นะฮะแล้วก็ มาทำการเทเอาน้ำออกนะแล้วก็ นำมาตำนะครับพร้อมทั้ง ใส่ มวลสารที่จะผสมเข้าไปนะครับเพื่อจะให้พระเกิดความเหนียวนะแล้วก็นุ่มนะครับแล้วก็เป็นมวลสาร พิเศษนะฮะที่มีพุทธคุณ นะครับ มวลสารเหล่านั้นก็ใส่ปริมาณก็พอสมควรนะบางองค์ก็อาจจะมีน้อยบางองค์ก็จะมีมากอะไรเนี่ยนะก็แล้วแต่นะครับ ท่านก็บริกรรมคาถานะฮะพร้อมทั้งใส่ มวลสารไปด้วยนะครับจากการบอกเล่าของอาจารย์สมพงษ์ หลานคนสุดท้ายของหลวงกะละไมนฤมิตนะฮะ ก็ เป็น หลานคนสุดท้ายเลยฮะของบ้านช่างหล่อนะฮะท่านก็มีความรู้นะครับเกี่ยวกับ หลวง กะละไมนฤมิตเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นปู่ของท่านนะฮะตอนนั้นท่านยังเล็กอยู่เลยนะครับ ท่านก็จำได้นะฮะลูกหลานอะไรนี่ของหลวงกะละไมนฤมิตเนี่ยท่านก็จำได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็วิธีการทำพระการหล่อพระอะไรต่างๆของพระจันโตเนี่ยท่านก็รู้เห็นอย่างดีทีเดียวนะครับ ผมก็เลยนำมาตีแผ่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเป็นคลิปๆไปนะฮะอาจจะสั้นนิดนึงก็คอยฟังเอาก็แล้วกันนะครับ คือว่าการสร้างนะฮะพอท่านผสมมวลสารทั้งห้าฮะเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับรวมทั้ง ดินสอพองนะครับซึ่งท่านนำไปเขียนกระดานชัยนะฮะแล้วก็บริกรรมคาถาเขียนไปแล้วก็นำเศษของดินสอพองนะฮะมาผสมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อได้มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เสร็จแล้วก็มา ทำพิธีปั๊มออกมาเป็นพระนะครับด้วยการปั๊มเข้าไปในแบบนะแล้วก็ขึงด้วยไม้ ไม้ลวกนะครับซึ่งมีขนาดก็ประมาณเท่าขุยนะประมาณเท่าขุยนะครับก็ประมาณเม็ดเม็ดสองนะเม็ดสอง เม็ดสองหุ่นหรือเม็ดเม็ดเม็ดหุ่นอะไรทำนองนี้ประมาณนี้นะฮะ ก็ ยาวประมาณหนึ่งป้องนะครับก็เอามาคลึงนะคลึงไปแล้วก็คลึงกลับนะคลึงไปคลึงกลับจนดูเป็นเรียบนะครับ แล้วก็ทำการเคาะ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 ออกนะฮะ พระของสมเด็จพระยันโตนะครับไม่มีการตัดนะครับนะยืนยันเลยครับว่าไม่มีการตัดขอบนะครับเพราะว่าขอบเป็นขอบบังคับนะฮะเพราะขอบนี่เป็นการขุดมาโดยเฉพาะเลยนะครับถ้าเห็นขอบตัดจากพระสมเด็จหรือว่าใครว่าขอบตัดนะครับนะฮะก็ พยายามยับยั้งชั่งใจหน่อยก็แล้วกันนะครับนะฮะนี่ก็เป็น ได้ยินมาจาก นะฮะคำพูดของอาจารย์ท่านก็เป็นนักปั้นนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่อยู่ในบ้าน ช่างหล่อนั้นด้วยนะครับแล้วก็เป็นหลานของ เอ่อหลวง กระไมเลื่อยมิตรด้วยนะครับท่านก็รู้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าการกระทำการปั้นพระนะฮะใช้อะไรปั้นนะปั้นที่ไหนดินเอามาจาก เอ่อ ปูนขาวเอามาจากไหนนะครับแล้วมวลสารทำอย่างไรนะครับ ท่านรู้ทุกอย่างนะฮะท่านก็จะมาตีแผ่นะครับเพราะว่าท่านอยู่เงียบมานานแล้วนะฮะท่านบอกว่าท่านอยู่เงียบมานานแล้วนะครับเพราะว่า สมัยก่อนนะครับตำราทั้งหนังสือทั้งสื่อการพิมพ์นะฮะทั้งต่างๆเนี่ยออกมากันนะฮะเขาบอกเป็นสื่อที่ค่อนข้างจะมีความผิดความเพี้ยนไปเยอะนะฮะแต่ความถูกต้องก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าความผิดความพลาดที่ออกไปเนี่ยมีเยอะมากนะครับท่านก็ เอ่อไม่ว่าอะไรนะครับจนท่านมาเจอผมกับคุณหลีคิมนะครับท่านก็บอกว่าไงก็ให้ช่วยกระจายข่าวกระจายวิธีธรรมหรือว่ากระจายเอ่อ เรื่องราวต่างๆของสมเด็จโตนะครับในการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยออกไปให้กับบรรดาญาติๆได้รู้บ้างได้ไหมนะครับผมนะฮะก็ รับปากนะครับว่าจะช่วยอาจารย์นะฮะแล้วก็คุณหลีคิมก็รับปากว่าจะช่วยอาจารย์นะฮะอาจารย์ท่านก็มอบพระมาเพื่อให้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็มาทำคลิปทำอะไรเนี่ยฮะนะพระท่านยังมีอยู่นะครับมีต้นแบบมีอะไรอยู่นะฮะดูปั๊บนี่รู้เลยว่าเป็นพระของหลวงกระไมนฤมิตหรือเปล่านะครับเป็นพระที่ สมเด็จโตท่านสร้างหรือเปล่านะครับตลอดจนหลายองค์นะฮะที่ช่างใหญ่ช่าง บ้านช่างหล่อช่างสิบหมู่เนี่ยสร้างนะครับท่านจำได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินเอ่ยหลวงพ่อต่างๆเอ่ยนะครับที่ สร้างในสมัยก่อนนะครับสมัยนั้นนะฮะ ท่านจำได้นะครับว่าสร้างอย่างไรการทำอย่างไรนะองค์ไหนผิดองค์ไหนไม่ผิดนะครับมีการผสมอะไรและมีการตัดอย่างไรมีการปั๊มอย่างไรเนี่ยนะครับ นะฮะ ก็เป็น ความรู้นะครับที่อาจารย์สมพงษ์วินิตนะครับท่านก็ บอกกล่าวมานะครับ อ่ะกลับมาเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องการนำเอา มวลสารที่เป็นดินสอพองนะครับ ซึ่งบริกรรมคาถานะแล้วก็เขียนบนกระดานชัยนะครับ แล้วก็เอาเศษดินสอพองนะมาผสมแล้วก็มากดเป็นพระนะครับแล้วก็ ปั้นเป็นลูกนะกระสุนลูกกลมๆนะก็ อัดเข้าไปแล้วใช้ ไม้นะครับไม้ลวกนะครับในการคลึงนะคลึงคลึงเดินหน้าคลึงถอยหลังคลึงเดินหน้าคลึงถอยหลังนะครับเมื่อเห็นว่าพระเรียบแล้วนะครับก็จะทำการคว่ำลงแล้วก็เคาะเคาะเคาะนะครับพระก็จะหลุดออกมาเองนะครับจะเป็นกาบหมากจะเป็นหลังคังขยาหลังอะไรไม่มีนะครับไม่มีนะครับ ฮะเพราะว่า อาจารย์สมพงษ์ท่านก็กล่าวว่า สมเด็จพระจันโตนะครับไม่เคยไปเอากากหมากไม่เคยไปเอาเอ่อ ไม้อะไรอย่างอื่นนะเข้ามาขึงเข้ามากดเข้ามาบี้นะฮะหรือว่าองค์ที่ไม่ตัดขอบอะไรเนี่ยไม่มีนะครับไม่เคยปรากฏนะครับไม่เคยเห็นนะฮะไม่ทราบว่าออกมาได้อย่างไรนะครับ นี่ก็ นะกล่าวโดยอาจารย์สมพงษ์นะครับนะผมก็เป็นเป็นสื่อนะครับก็เลยกระจายออกมานะฮะ ครับ อ่ะหลังจากที่ พูดถึงเรื่อง กระดานชัยนะครับจะขอกล่าวอยู่นิดนึงนะฮะ ว่ากระดานชัยเนี่ยนะครับ นะฮะไม่ใช่กระดานที่เป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นกระดานชนวนหรือว่ากระดานที่เขียนด้วยดินสอชนวนดินสอเอ่อ ดินสอหินอ่อนนะไม่ใช่นะครับแต่กระดานชัย นี่เป็นการทำขึ้นมานะครับโดยใช้ต้นมะละกอนะฮะลงไปแช่ในน้ำนะครับลงไปแช่ในน้ำจนเนื้อเนี่ยละลายออกหมดนะครับจนเหลือเนื้อเยื่อนะฮะเนื้อเยื่อก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมอัดกันบ้างอะไรกันบ้างเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อนะครับแล้วก็จะเอาเนื้อเยื่อเนี่ยขึ้นมาตากแดดให้แห้งนะครับ ตากแดดให้แห้งนะฮะพอ แห้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำให้เป็นแผ่นนะครับก็จะทาด้วยน้ำลักสมุ นะครับซึ่งพิธีการทำน้ำลักสมุเนี่ยก็นะโดยใช้ใบตองแห้ง นะครับมาทำการเผานะครับเผาแล้วก็บด นะครับ เผาแล้วก็บดนะครับแล้วก็มาเคี่ยวกับน้ำมันยางนะฮะจึงได้เป็น ลักสมุ นะครับซึ่งมีความเหนียวไม่มากนัก นะฮะแล้วก็นำมาทา พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมานะครับจนได้กระดานชัยนะครับที่สามารถที่จะเขียนเป็นตัวหนังสือได้นะฮะเพราะว่า ถ้าหากว่ามันไม่เรียบพอหรือว่าอะไรพอก็ทาต่อนะครับทาต่อจนกว่าจะเรียบจนกว่าจะเขียนเป็นหนังสือได้นะฮะแล้วก็นำเอาเศษชอล์กที่ติดกระดานนะมาเคาะเคาะเคาะมาแล้วก็มาผสมในพระสมเด็จนะครับก็จึงได้เป็น กระดานชนวนหรือว่าที่เขาเรียกว่า ผงชอล์กนะที่นำมาผสมกันนะก็คงจะไม่ผิดนะครับถ้าเราจะเรียกอย่างนั้นนะครับ จากนั้นก็จะได้เป็นสมเด็จออกมานะครับจากความรู้เก่าๆนะครับที่เซียนพระนะฮะ นะบางบาง คนนะขออนุญาตพูดเป็นบางคนนะที่ไม่รู้ นะครับอาจารย์สมพงษ์ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะท่านก็บอกว่าถือเป็นธรรมชาตินะฮะเพราะว่าบางทีอาจจะมีการสร้างขึ้นมาครั้งหลังอาจจะมีสร้างขึ้นมาในรุ่นต่างๆนะครับ วัดโน้นสร้างวัดนี้สร้างเกจินู้นสร้างเกจินี้สร้างก็ไม่ว่าอะไรนะครับแต่ว่า ฉบับต้นๆนะที่หลวง กาลมัยนฤมิตเนี่ยเป็นผู้สร้างนะครับแล้วคุณสมพงษ์นี้ท่านก็เป็นหลานด้วยนะครับท่านก็ เห็นนะครับตั้งแต่ตอนเด็กๆมานะท่านก็จำได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็นำมาเผยแพร่นำมาตีแผ่ความรู้นะครับในการ สร้างสมเด็จเจ้าสมเด็จนะครับให้ท่านผู้ชมได้รู้กันนะครับได้รู้ความจริงกันนะว่าการ เสนอข่าวในยุคใหม่กับการเสนอข่าวในตอนนี้นะครับมันจะเริ่มต่างกัน นะครับ จะเริ่มต่างกันนะเพราะว่าการเสนอข่าวในสมัยก่อนนี้อาจจะไม่มี YouTube หรือว่าอาจจะไม่มีสื่อทาง เอ่อ สี่จี ห้าจี นะ หกจี นะครับต่อไปก็อาจจะเป็น สิบจี นะครับก็แล้วแต่นะฮะการสื่อสารที่ฉับไวแล้วก็รู้ทันนะครับทำให้ทุกท่านเนี่ยนะครับสามารถติดตามข่าวสารได้อย่างรวดเร็วนะครับยังไงก็วันหลังนะครับผมจะเชิญคุณสมพงษ์นะครับแล้วก็ในทีมงานนะครับออกมาเล่านะครับในการสร้างพระรุ่นต่างๆแล้วก็สมเด็จวัดระฆัง นะฮะจะได้รู้กันนะครับเพราะว่า เรานะฮะเดินทางผิดมาเยอะนะครับเดินทางผิดมาเยอะจริงๆนะฮะบางท่านนี่นะฮะสูญเสียเงินในการซื้อนะเป็นล้านๆนะครับ นะฮะ ถ้าหากว่ายังไงก็ลังเลใจไว้ก่อนนะครับลองหันกลับมาฟังอาจารย์สมพงษ์วินิตนะครับซึ่งเป็นหลานของ หลวงกระไมนฤมิตนะครับซึ่งเป็นเป็นนักปั้นนะครับเป็น คนปั้นมือขวาเลยฮะของ สมเด็จนะครับในสมัยรัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่นะครับ ก็เป็นก็เป็น มือขวาในการ ช่วยแนะนำนะครับในการสร้างของ ผู้จันโตด้วยนะครับ นะฮะพอผู้จันโตท่านรู้ ท่านสร้างได้อะไรท่านสร้างได้นะครับท่านก็บริกรรมคาถานะฮะแล้วก็ทำไปนะครับแล้วก็กดไปแล้วก็กลิ้งไปนะครับพอแล้วก็มาใส่ถาดนะฮะถาดที่เป็น สังกะสีที่มีตา ดอกไม้ตาอะไรๆเนี่ยถาดสังกะสีเนี่ยท่านก็วาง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 ไว้แล้วก็ผึ่งนะครับผึ่งในร่มให้มันแห้งนะฮะให้พระแห้งก่อนพอพระแห้งเสร็จปั๊บนะวันสองวันเสร็จท่านก็ไปบิณฑบาตนะครับเริ่มจากซอยหนึ่งซอยสองซอยสามแถวบ้านช่างหล่อเนี่ยนะแล้วท่านก็แจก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 ไปพอ มีคนมาใส่บาตรนะครับเขาก็ รับบาตรนะครับแล้วก็นั่งลงพนมมือไหว้นะครับพระท่านก็ให้พรแล้วก็ นำพระนะครับ ใส่ มือแล้วก็ให้รับไปนะครับสมัยก่อนนี้เขาก็ไม่ค่อยสนใจกันเรื่องพระเท่าไหร่นะครับบางคนนี้ได้แล้วก็จะไปเหน็บไว้ตาม ตามหิ้งพระตามอะไรพระบ้างก็ไม่สนใจนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะฮะราคาสมเด็จวัดระฆังนี่นะฮะประเมินไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ เนี่ยนะฮะเป็นพื้นฐานนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอ นะฮะ จบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับขอทุกท่านนะโชคดีนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อการพลาดในการชมครั้งต่อไปนะครับผมเอกแม่สายนะครับรวมทั้งอาจารย์สมพงษ์แล้วก็คุณ หลีคิมนะครับซึ่งเป็นทีมงานนะฮะก็จะ นำมาเสนอนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทางคลิปนี้นะครับผมเอกแม่สายนะฮะก็ต้องลาท่านไปก่อน สวัสดีครับ